โบราณเพิ่นว่าไว้เป็นผญาธรรม บ้านเมืองขอนขุนกวน ญาติไพ เมืองขวาได้ไก่โจร เมืองซ้ายได้ไก่ยอง เมืองของได้ไก่แจ้ ข้าวนี้แพ้ไผเมือง อันนี้คำโบราณเพิ่น พญาเพิ่นเขียนไว้ มีความหมายหลาย บุญบ่เคยได้สอย สังวาลคำพญานาคแม่ใหญ่เอ๋ย ขี้ดินดากติดหัวแต่ละหน่อย หลงเอิ้นว่าทอง บ่เคยเห็นคำ บ่เคยเห็นทอง ขี้ดินดากสีเหลืองคือทองก็ว่าเป็นคำแล้ว บุญบ่เคยขี่ช้าง ย้านแยงพาตก บุญบ่เคยทำครก ย้านสากกระเบือพาเต้น บุญบ่เคยตายหนี้ แสนสิเบื่อกะบ่เบื่อ แม้นสิฝังเอาไว้ในดินกะจำเกิด เป็นคำปริศนา คำโบราณอีสานท่านแต่งไว้ มาแจะให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง บุญบ่ขาดได้แสนสิอ่อยกะจำห่าง บุญขาดได้แสนสิเว้ากะเวินมา บุญบ่ให้ย่อให้กะบ่หย่อน บุญบ่ให้แสนสิใกล้กะเล่าไกล บุญบ่แบ่งปัน หนาวหน่วงมาพบ บารมีภายลุนจั่งสิได้หวนมาพ้อ บุญบาปนี้คือกันกับเงา เงาไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น คันเฮาพามันเล่น มันเต้นมันแล่น มันแอะแอนปอน เงานั้นกะเฮ็ดนำ อันนี้เป็นผญาธรรมที่ท่านได้แต่งไว้ บุญมีได้เป็นนายให้เขาเพิง คันว่าบุญบ่ให้ ให้เขาใช้ตั้งแต่เฮา คันแม่นบุญบ่พร้อม แสนสิดิ้นกะเปล่าดาย คันสิคอยแต่บุญมาค้ำ คันบ่ทำมันบ่แม่น คอยแต่บุญส่งให้มันสิได้หอมใด คือจั่งเฮามีข้าวไว้ บ่เอากินมันบ่อิ่ม มีลาบก้อยบ่เอาเข้าคุยทางท้องอิ่มบ่เป็นซั้นแหล้ว บุญมีแล้วแนวดีป้องใส่ บุญบ่ได้แนวขี้ฮ้ายแล่นโฮม บุญเจ้าหากได้ขี่ช้าง ข้อยสิขี่แมวครับ บัดหาบุญแมวมี หากสิสูงเทียมช้าง บุญหัวได้ขามาแห้ง แบกแล่น บุญหัวบ่เคยตกกา สามตาได้สามห้อง กระต่ายหมอกินได้หน่อเดียว มันเป็นคำปริศนาที่คนเฒ่าคนแก่ท่านแต่งไว้ มาอ่านเบิ่งแล้วแต่ละความหมายแต่ละคำมีความหมาย ผักอีตู่เตี้ย ต้นต่ำใบดก กกบ่ทันฝังแน่น สั่งสิมาจีมดอก หากบ่ทันยังพื้น สิมาป่งปีนใบจั่งใดน้อ ผัวเพิ่นยัง อย่าขันเป็นชู้ ชู้เคียงข้าง ขันสั่นอย่าเอี่ยว ผัวเมียนี้คนเดียวโดยฮีต เพิ่นบอกไว้ ผัวเมียฮ้าย คราวเดียว เพิ่นก็ดีกัน พี่น้องฮ้าย คือขี้บ่เหม็น ผ้าบ่ขาด อย่าอยากได้ผ้าลาย เมียบ่ตาย อย่าอยากได้เมียใหม่ มันเป็นคำโบราณ เห็นแล้วก็มาพูดให้ฟังก็อาจจะไม่ถนัด แต่วันหลังก็จะมาแปลให้ฟังว่าความหมายแต่ละความหมาย มันมายังไง เป็นยังไง ดังที่ท่านบอกไว้ในผญาอีสานของเรา ขุนหาญข่าว ขุนหาญห่าว ครองเมืองมันจั่งฮู้ ขุนขี้ย้านแม่นครองบ้านกะบ่เฮือง คันสิเป็นขุนให้ถามดูพวกไพร่ คันแม่นไพร่บ่พร้อมแปลงบ้านกะบ่เฮือง คันแม่นมีความฮู้เต็มพุงเพียงปากกะตามถอน คันแม่นสอนตัวเองบ่ได้ไผสิย้องว่าดี คันเจ้ามีความฮู้อย่าถือตัวอวดองค์ ให้ลงมาสู่พื้น ยืนดินได้ส่ำกัน คันแม่นสังโฆเจ้าบ่ถือครองคำสวด แม่นสิบวชฮอดเฒ่า บุญเจ้ากะบ่มีดอกนา คันแม่นบวชมาแล้วให้ถือฮีตคำสอน อย่าได้ผิดคองธรรมแห่งองค์พุทโธเจ้า คันบ่มีศีลสร้างบาปกรรมสินำไล่เอาเด้ ชาวบ้านไหว้สู่มื้อเขาหวังได้เพิ่งบุญพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็เป็นผญาธรรมก็เลยพูดให้ญาติโยมฟังเป็นในๆ